ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนกันยายนช่วงปักแรกนี้ดาวหลายดวงเดินเป็นวิปริตทำให้เกิดทั้งอุทกภัยปัญหาดินถล่มท่วนทั่วจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีมีคนอุปการะอุปถัมภ์จะได้เงินจากคนที่เขารักและเมตตาการงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์จะมีปัญหาอาจจะยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหางานได้ยากส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมมีเกณฑ์กำเริบส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมีโชคจากคนที่รักไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงส่วนเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งคาดหวังให้มากส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาให้เน้นทำงานหาเงินไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาแต่สามารถผ่านไปได้และจะค่อยๆดีขึ้นส่วนในเรื่องของการงานหากหางานอยู่จะได้งานแต่หากคิดจะเปลี่ยนงานใหม่อย่าเพิ่งรีบเพราะจะมีปัญหาเรื่องการเงินตามมาเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไปเรื่องโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหากคิดจะทำอะไรควรพูดกันตรงๆปรึกษากันตรงๆส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่แนะนำให้รีบมีความรักเพราะยังไม่มีคนดีๆเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าเปิดเครื่องอาจจะติดขัดอยู่มากมีเรื่องให้เครียดเกี่ยวกับเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรอย่าเพิ่งทำให้หยุดหรือเลื่อนไปก่อนส่วนเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานบ้างไม่ได้ตามที่หวังได้รับแรงกดดันมากพอสมควรด้วยส่วนเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดหัวมีปัญหาเกี่ยวกับศีรษะหรือปวดไมเกรนมาถึงเรื่องโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากไม่มีเวลาให้กันหรือหากยังไม่คิดจะจริงจังแนะนำให้ค่อยๆดูกันไปอย่ารีบตัดสินใจส่วนคนที่ยังโสดอยู่ใครเอาเวลาแก้ปัญหาของตัวเองค่อยๆคิดค่อยๆจัดการเรื่องตัวเองไปก่อนอย่ารีบมีความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่าครูเริ่มต้นที่หนึ่งใบแดงเท่านั้นค่าครูส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายจะเป็นค่าอาหารของน้องหมาและน้องแมวจรหากผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ